ค่ะภาพนี้นะคะเป็นมุมมองของภาพเสือที่มีความพิเศษมากรูปหนึ่ง เราเห็นแววตาของเสือที่ส่งมาให้ผู้ดูเนี่ย ประกอบกับรอยยิ้มที่มุมปากเราจะรู้สึกว่าเหมือนเหมือนเสือตัวนี้กำลังส่งยิ้มให้เรา เป็นรอยยิ้มเล็กๆสง่างาม ภาพมือที่ภาพขาหน้านะคะหรือหรือขาของเสือเนี่ยที่พาดอยู่ตรงขอนไม้ เรารู้สึกว่ามันเป็น มันเป็นท่าคลาสสิกเหมือนดูภาพรวมเนี่ยเรารู้สึกนึกถึงภาพคลาสสิกของศิลปินระดับโลกอย่างภาพโมนาลิซา กำลังกอดอกแล้วก็ยิ้มส่งยิ้มอย่างมีเสน่ห์มาให้กับผู้ดูคล้ายกับเป็นการเชิญชวนหรือตั้งคำถามกับผู้ดูว่า คุณมีความสุขดีอยู่ไหม ฉันมีความสุขดีนะ รอยยิ้มแบบนี้มีเสน่ห์นะคะคือเห็นแล้วจะรู้สึกว่ามันให้กำลังใจกับเราด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสื่อสารด้วยสัญญาทางทัศนศิลป์ของสีองค์ประกอบหรือการวางองค์ประกอบเนี่ยมันอยู่ในท่าที่ผ่อนคลาย เรารู้สึกว่าดูแล้วเหมือนเราได้คุยโต้ตอบกับภาพเสือภาพนี้ได้อย่างมีชีวิต